ค่ะต่อไปถึงอาหุยแล้วค่ะเชิญอาหุยค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็กราบคารวะคุรุทุกท่าน แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีทุกเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้หุยจะมาส่งการ ชื่อลดาวรรณเสรีเสถียรนะคะ ชื่อเล่นหุยนะคะ สังกัดสวนป่านาบุญ6สหรัฐอเมริกา อยู่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็อายุ 63 ปี เป็นนักศึกษาวิชชารามปี 1ค่ะ วันนี้หุยจะมาส่งการบ้านเรื่อง ทุกข์เพราะโทษคนอื่นนะคะ คือ 2-3 วันก่อนเนี่ย มีคนในบ้านเนี่ยมาถามหาที่โกยขยะ หุยก็หาก็เอ๊ะทำไมหาไม่เจอเพราะ คือทำความสะอาดในบ้านมีแต่หุยใช้ที่โกยขยะและส่วนมากทุกวันนั่นแหละ ทีนี้หุยก็หาไม่เจอไอ้ที่หุยใช้ประจำ ทีนี้หุยก็บอกเอาอันอื่นแล้วกันหุยก็ให้เขาใช้ไปใช้เสร็จหุยก็ยังติดใจว่าเอ๊ะทำไม มันถึงหาไม่เจอมันเป็นไปไม่ได้เพราะหุยใช้อยู่คนเดียว แล้วหุยก็หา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  แม้กระทั่งว่าเขาไม่ใช้แล้วล่ะเขาก็ใช้เสร็จแล้วล่ะแล้วหุยก็หาจนเจอ หาเจอหุยก็ดีแล้วที่เราไม่โทษคนอื่นเพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าหุยหาของที่หุยใช้ไม่เจอเนี่ยก็จะมีแต่พี่สาวหุยเท่านั้นที่เขาจะย้ายเขาจะวางโน่นวางนี่หรือเขาจะเอาไปหุยไม่รู้ว่าเขาเอาไปซ่อนหรือเปล่านะแต่ว่าเขาจะย้ายที่หรือหาย้ายไปทางไหนก็ตามแต่ ทีนี้ บางครั้งหุยก็เขียนโน้ตถามเขาเขาก็จะบอกว่าหาดีๆหาดีๆ แล้วแม้กระทั่งหุยแน่ใจว่าหุยวางตรงนั้นน่ะนะ แต่ทุกครั้งก็จะหาไม่เจอ ทีนี้จนกระทั่งหลายๆวันพอคุยถามเขาแล้วเขาบอกว่าหาดีๆหาดีๆแล้วหุยก็หาจนเจอนั่นแหละหุยก็เอ๊ะเราไม่ได้วางตรงนี้นี่นา แต่ยังไงก็ตามนะคือแบบว่าเนื่องจากว่าพี่หุยเนี่ยเขาชอบ ย้ายที่ของหุยประจำอ่ะหุยก็เลยสมัยก่อนก็มีบางครั้งเนี่ยก็โทษเขาในใจนะว่า สงสัยตัวเจ้นี่แหละเอาไปซ่อนเอาไปวางที่อื่น แต่สุดท้ายเราก็หาเจอนะ ทีนี้เราก็รู้สึก บางครั้งก็หาเจอแล้วก็รู้โอ้ยตายนี่มันเรานี่นาวางตรงนี้ เราก็รู้สึกว่าโอ้ยเราไปโทษตัวเจ้ตั้งหลายครั้งแล้วนะที่เราวางผิดที่เองอ่ะแล้วเราก็ไปหาเจอเราก็รู้สึกขอโทษเขาในใจอะนะ แต่เพราะว่าหุยไม่เคย เป็นทะเลาะกับเขาเรื่องหาไม่เจออะไรพวกนี้แหละแต่หุยก็รู้สึกผิดอะว่า เราไปโทษเขา ที่จริงอะเราต่างหากล่ะที่วางผิดที่ แต่บางครั้งก็เขาอีกเหมือนกันแหละที่ไปเอาไปวางที่อื่นนะแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า เรานี่แหละไปโทษคนอื่นเขา เพราะทุกครั้งเนี่ยส่วนมากบางครั้งก็เหมือนกันนะบางครั้งที่เราเป็นคนที่วางผิดที่ ผมก็มีความรู้สึกว่า ก็ดีนะที่เราไม่ไปด่าไปถามเขาหรือจนทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะผมรู้สึกว่าหาไม่เจอก็ช่างหัวมันหาไม่เจอก็ช่างหัวมันเดี๋ยวก็เจอเองซึ่งสุดท้ายมันก็เจอนะผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราไปโทษเขาในใจนะแต่เราไม่ได้ ไปถามเขาหรือเถียงเขาหรือถามอะไรจนแบบว่ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันก็คือมันไม่มีปัญหาอะไรนะคือพอเราเห็นแล้วก็โอ้เราก็รู้สึกผิดอะนะที่ว่าเราไปโทษเขาแล้วก็ปล่อยไปอะ เราไม่รู้ว่าอันนี้มันคือ การแบบว่า เราปล่อยทุกข์ออกจากใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าหุยก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากอะนะไม่เคยทุกข์หรอกคือก็ สงสัยตัวเจ๊เอาไปซ่อนหรือไม่ก็เอาไปวางที่อื่น แต่พอเราหลายๆครั้งที่เราหาแล้วเราก็เจอรู้ว่าตัวเราต่างหากที่เป็นคนวางตรงนี้ เราก็รู้สึกผิดอ่ะแล้วเราก็ขอโทษเขาในใจนะแต่เราไม่ได้ ไปบอกขอโทษเขาเพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาว่าหรือเอาว่าไปไหนว่าอะไรเนี่ยไม่เคยไปโทษเขาอะนะ หุยก็ไม่รู้ว่านี่คือการอันนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ พี่หุยคะเพราะว่าพี่หุยได้ซึมซับจากการที่ได้เรียนรู้นี่แหละ
ใช่ใช่
ไม่โทษใครใจไร้ทุกข์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยได้จากการที่เราได้ฟังบ่อยๆได้ซึมซับเนี่ยค่ะ
ใช่
แต่ถ้าพี่หุยแบบเอามา ตั้งเป็นศีลของเราเลยนะคะ เพราะว่าเราทบทวนได้แล้วว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วเราจะไปโทษผู้อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเราตั้งเป็นศีลขึ้นมาเลยว่านี่นะศีลของเธอประการหนึ่งก็คือถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา ไม่โทษผู้อื่น มันเป็นวิบากดีร้ายที่สังเคราะห์กันให้เราได้เจอสิ่งนั้น
อืม
ทีนี้เหตุการณ์นั้นนะคะจะเป็นเขาก็ได้จะเป็นเราก็ได้ใช่ไหมคะเราได้พิสูจน์มาแล้วเราได้เรียนรู้มาแล้วแหละบางครั้งก็หาเจอ
อืม
ด้วยพอมาทบทวนอ้อก็เรานี่แหละแต่ว่าเราไปโทษผู้อื่นก่อนเนี่ย นี่ตรงนี้นี่เป็นประโยชน์นะคะถือว่าเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราเก็บประโยชน์ได้ นี่ถ้าได้ดั่งใจเราก็คือหาเจออาหุยก็ไม่ได้มาเจอนะมาเจอว่าเราเป็นคนที่ติดการโทษผู้อื่น แต่ทีนี้พอมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมานี่ทำให้เราได้ทบทวนนี่คือตัวที่จะเอามาเปรียบเทียบว่าอดีตพี่หุยไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เกิดเหตุขึ้นมาพี่หุยโทษพี่เลย คิดว่าต้องเป็นพี่นั่นแหละนะคะแต่ทีนี้ตอนนี้พี่หุยไม่ละพี่หุยกลับมามองว่าเราไม่โทษผู้อื่น
โทษ
เรามาประเมินประมาณดูแล้วเราไม่โทษผู้อื่นเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเพิ่มเป็นตั้งศีลที่ ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นมาก็ตามนะคะเราจะยังไม่โทษผู้อื่นถ้าเราสงสัยเราก็ถามพี่ได้นะแต่ถามพี่ภายใต้พลังงานในจิตที่ไม่ใช่โทษท่านนะคะ
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
ถามเพื่อการให้ข้อมูลชัดเจนนี่ได้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ถามถึงจะถูกนะคะจริงๆจะถามหรือไม่ถามก็ได้
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถามก็ถามด้วยพลังงานในจิตของเราที่เป็นการข้อมูลอยากรู้น่ะเป็นข้อมูลที่ข้อมูลเป็นการสืบข้อมูลขอความจริงตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้มีพลังงานโทษกันนะคะพี่หุยก็จะผ่านตัวนี้ตัวหนึ่ง ที่พอเกิดเหตุอะไรขึ้นมามีปัญญาที่จะ ไม่ให้เกิดวิบากเพิ่ม
ใช่
ของหาไม่เจอมีวิบากเพิ่มอีกเพราะว่าไปโทษผู้อื่นนะคะ แต่ว่าเนี่ยตรงนี้แต่ของหาไม่เจอมันก็เป็นวิบากเหมือนกันแหละมันก็เป็นวิบากจาก
อืม
การกระทำของเราแหละใช่ไหมบางทีเราก็เอาไว้ไม่เป็นที่ใช่ไหมคะ
ใช่
หรือบางทีก็โอ้เขาก็เป็นวิบากที่จะมาให้เราได้เห็นกิเลสของเรานั่นก็คือวิบากดีที่มากับวิบากร้าย ถ้าเราเห็นเราจับกิเลสมาเราเอาประโยชน์ได้นี่ก็คือวิบากดีไอ้วิบากร้ายแต่ว่ามันเกิดผลดีกับเราเพราะเราเก็บประโยชน์จากเรื่องนั้นได้ค่ะ นี่ถ้าพี่หมุยทำไปเรื่อยๆนะคะการที่ตั้งศีลเลยว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นไม่โทษใครนะคะ ไม่โทษใครถ้าสงสัยเราก็จะถามด้วยความจริงใจเลย พลังงานที่ออกไปมันจะเป็นพลังงานที่ผู้รับน่ะจะรับได้แล้วท่านก็จะตอบได้สบายๆแต่ถ้ามีพลังงานเพ่งโทษถือสาท่านก็จะรับได้เหมือนกัน
เลาะ
คำตอบมามันก็จะเป็นตามวิบากเราเลยเพราะเรามีกิเลสใช่ไหมคะ มีกิเลสย่อมได้รับคำตอบแบบที่ทำให้กิเลสมันร้อนขึ้นไปอีกนะคะค่ะนั่นแหละค่ะยินดีกับอาหุยค่ะนี่เป็นความเจริญในการที่มาส่งการบ้านครั้งนี้ค่ะค่ะครั้งต่อไปก็เอาแบบนี้แหละนะคะเอาเรื่องของจิตใจนี่แหละมาส่งนะคะว่าเรามีความเจริญขึ้นในด้านการล้างทุกข์ใจของเราอย่างไรนะคะ
มันจะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ